เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีโฆษกอนุชาปัดรัฐบาลปิดกั้นเอกชนจัดหาวัคซีนพบมีปัญหาส่งมอบล่าช้าและทับซ้อน สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวลดลง สามจุดสามเจ็ด จุดแต่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ล้านบาท สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศธานีแสงรัตน์เผยไทยรองรับผู้หนีภัยความไม่สงบเมียนมาอย่างต่อเนื่องพบคนไทยถูกลุกหลงความไม่สงบเจ็บหนึ่งรายล่าสุด สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีกกต.ตรวจโควิด สิบเก้า รอบสองยอมรับเป็นห่วงเจ้าหน้าที่แต่เชื่อไม่น่าจะมีผู้ติดเพิ่ม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup